ค่ะก็ที่เป็นข่าวกันนะคะที่แอนนาถูกจับข้อหาโกงเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่กล่องสุ่มเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจว่าสงสัยเป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งแอนนาก็เคยแบบเหมือนจำพอจำได้มาที่มี เหมือนในเขาไปงานแล้วก็มีแบบแตงโมชวนไปงานแล้วบังเอิญว่ามีเหมือนแม่ชมชมพู่อะไรเนี่ยแหละบอกว่าเออแต่งตัวแบบอย่างงี้ไม่เข้ากับงานที่หรูๆนะอะไรอย่างงี้คือเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมากเลยคืออะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเขาก็คิดมากไปแบบเหมือน <tsk> เด็กก็เลยมีความเก็บกดที่จะแบบต้องรวยต้องรวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก่อนหน้านี้คงจะเอาเงินไปซื้อ Porsche เอยแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เอยรวยเร็วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยดูพอจนก็คนก็ดูถูกอ้าว เออก็เลยใช้วิธีแบบเหมือนอย่างใบเต้ยอย่างเงี้ยเนาะเอออะไรเงี้ยก็แบบไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยก็เลยทำให้หมุนเงินไม่ทันเขาก็บอกก็เลยทำให้แบบไม่ตั้งใจโกง เออก็ <tsk> อะไรก็แล้วแต่ก็เข้าใจนะว่าเรากลัวแบบคนจะมาดูถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่อะไรที่มันรวยไม่นานหรือรวยเร็วแล้ววันหนึ่งต้องร่วงลงไปหนักอย่างนั้นนะก็อย่าได้หาทำนะคะ ก็สู้ๆต่อไปนะคะ